สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างข้อเกี่ยวกับเรื่องการทำอ่างน้ำให้วัวให้ควายนะครับ ให้วัวให้ควาย นะเอามาแนะนำพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ว่าซันดาฟาร์มทำแบบไหนนะครับ ส่วนพี่น้องเอง จะทำแบบไหนนั้น ก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ซันดาฟาร์ม ทำแบบนี้นะครับ คือ เกี่ยวกับเรื่องรางน้ำหรือบ่อน้ำให้วัวควายกินนั้น ซันดาฟาร์มจะไม่ทำในคอกเขานะครับ จะไม่ทำในคอก เพราะว่าวัวควายของซันดาฟาร์มปล่อยออกนะครับ ปล่อยออกเดินกินอิสระเสรีเลยครับ เนี่ยในพื้นที่ในพื้นที่หกไร่นะครับ เดินออกมากินแล้วน้ำ น้ำที่อื่นก็มีแต่เขาไม่กินนะครับ เขาจะมากินน้ำสะอาดที่ซันดาฟาร์มเตรียมไว้พี่น้องสังเกตไหมครับว่าซันดาฟาร์มจะไม่ใช้ วงปูนนะครับ วงปูนมีอันตรายนะฮะบอกพี่น้องได้เลย ซันดาฟาร์มเคย ประสบพบเหตุนะครับ เคยประสบพบเหตุว่าลูกวัว ลูกวัวตกลงไปในอ่างน้ำคือยืนยืนกินอยู่แล้วตัวใหญ่ครับ มาชนมากระแทก พอกระแทกปุ๊บลูกวัวไม่มีหลักก็พลัดตกลงไปในอ่างน้ำ แต่ของซันดาฟาร์มเองโชคดีที่ยังเห็นอยู่นะครับ ถ้าไม่เห็นก็ปล่อยทิ้งไว้น่าจะเสียชีวิตนะฮะถ้าปล่อยทิ้งไว้เสียชีวิตแน่นอน ถ้าตกในอ่างปูนนะ เพราะอ่างปูนมันไม่ให้ตัว มันยืดหยุ่นไม่ได้ มันจะทำให้เจ็บ เจ็บนะครับ เจ็บมากๆนะแต่ซันดาฟาร์มจะใช้เนี่ยครับพี่น้องครับ เป็นยางรถยนต์นะครับ ที่เขาทำขายลูกละไม่กี่บาทนะครับ ลูกละร้อยกว่าบาท นะครับ ใส่ได้เนี่ยทนนะ ทำมาตั้งแต่ซื้อมานี่กี่ปีแล้วประมาณสองปีกว่าแล้วนะครับ ไม่มีวี่แววว่าจะรั่วเลย ใช้ได้นานนะครับ ใช้ได้นานแล้วก็เป็นการสนับสนุนอาชีพของคนไทยด้วยนะครับ เป็นการสนับสนุนอาชีพ แล้วถ้าลูกวัวชนกัน หรือว่าลูกควายชนกันตกลงไปก็ไม่เสียชีวิตครับ ไม่เสียชีวิต รับประกันได้ว่าไม่เสียชีวิต เพราะมันยืดหยุ่นได้นะมันสามารถจะหลุดไปได้พอตกลงไปก็ไปอีกทางหนึ่งครับ กลิ้งไปอีกทางหนึ่ง ซันดาฟาร์มก็จะตั้งตากแดดไว้อย่างนี้นะครับเช้ามาก็จะเติมน้ำให้ อันนี้เพิ่งเติมไปนะครับ แล้วก็ ถามว่าล้างบ่อยไหม ไม่บ่อยนะครับ เพราะว่าเราตั้งตากแดดไว้อย่างนี้นะไม่ได้อยู่ในร่มไม่มีใบไม้ ไม่มีอะไรลงไป ทำให้เปื้อน มันก็จะไม่เปื้อนนะครับ แต่ก็ประมาณ อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนก็ทำความสะอาดล้างสักทีหนึ่งเพราะน้ำที่ให้เป็นน้ำประปา อ่าเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน พอเราเปิดทิ้งไว้ พอโดนแดดโดนอะไรก็จะทำให้ น้ำเนี่ยคุณภาพสารส้มอะไรต่างๆ ก็จะเสื่อมสลายไป นะแล้วเนี่ยที่ลองสังเกตดูนะครับ น้ำมันจะใสนะแล้วก้นๆก็จะไม่มีตะกอนไม่มีตะกอนนอนก้นนะครับ แต่อาจจะมีบ้างที่ติดมากับปากเขาโน่นนี่นั่นที่เขาไปเกลือกโคลน ติดมาก็จะมาเปื้อนในน้ำสักเดือนหนึ่งหรือสิบห้าวันพอเห็นว่า ก้นมีขยะมากๆเราค่อยล้างนะครับพี่น้อง ซันดาฟาร์มจะเน้นตากแดดนะน้ำที่ให้กินจะเน้นตากแดดไว้อย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้ใต้ร่มไม้ใบไม้ต่างๆก็จะหล่นลงมาก็จะทำให้น้ำสกปรกได้บางทีน้ำที่กินไม่หมดเราก็เสียหายไปนะครับเพราะน้ำประปาก็แพงนะ แต่อันนี้ไม่มีคำว่าไม่หมดนะครับพอกินเกือบเกือบหมดซันดาฟาร์มก็จะล้างๆแล้วก็ เอาใส่ใหม่อันนี้จะเติมให้ทุกเช้านะครับเช้ามาก็จะเติมให้จนเต็ม แล้วเขาก็จะเดินมากินกันแต่เขาจะรู้โดยปริยายเลยว่าเขามีน้ำกินอยู่ตรงนี้น้ำในสระแบบนี้เขาก็ไม่กินนะครับซันดาฟาร์มมีสระรอบเนี่ยสระเต็มไปหมดนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่น้ำแต่นั่นแหละครับขี้เขาอะไรเขาก็ปนอยู่ในนี้เขาก็ไม่กินนะครับ ไม่กินเขาเลือกที่จะมากินน้ำสะอาดในจุดที่เตรียมไว้ให้นะครับพี่น้องครับ นะพี่น้องลองดูนะครับมี โอกาสปรับปรุงสำหรับพี่น้องมือใหม่ที่คิดว่าจะทำรางน้ำแบบไหนดีนะนะครับก็ เลือกดูนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากด้วยครับฝากช่องด้วยนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องคนท่านอื่นที่ไม่ทราบท่านอื่นที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ